หลวงพ่อทองอยู่ วัดใหม่หนองพะอง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นสุดยอดพระเกจิที่มีพลังจิตกล้าแข็ง สามารถเพ่งกสิณดับดาว และให้ดาวบนท้องฟ้าฉายแสงเจิดจรัสได้ จึงเป็นที่มาของฉายาหลวงพ่อทองอยู่ดับดาวเดือน และท่านมีวิชาอาคมที่เข้มขลังมาก ท่านได้ศึกษาวิชาจากเกจิเก่งๆมากมาย เช่น ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ และเกจิในสายวัดสุทัศน์ เกจิยุคเดียวกับท่านที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันดี เช่น หลวงพ่อแก้ววัดช่องลม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ท่านเป็นสาธมิกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี โดยเรียนวิชายันตรีนิสิงเหมาจากหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือด้วยกัน งานไหนมีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง หรือวัตถุมงคล ที่นั่นจะมีหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่ด้วยเสมอ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์1ใน4องค์ที่หลวงปู่โต๊ะนิมนต์มาในงานครบรอบวันเกิดทุกปี อีก3องค์คือหลวงปู่ทูบ หลวงพ่อฮะ และพระจีนซึ่งไม่ทราบชื่อ ในขณะที่หลวงปู่โต๊ะชราภาพมากแล้ว ท่านปรารภกับลูกศิษย์ว่า หากหมดบุญฉันแล้ว ให้ไปหาหลวงพ่อทองอยู่ ท่านแทนฉันได้ หลวงพ่อทองอยู่ ท่านได้เข้าร่วมปลุกเสกวัตถุมงคล ในพิธีสำคัญหลายแห่ง เช่น พิธี 25 พุทธศตวรรษ พิธีวัดปราสาทปี 2506 พิธีมหาจักรพรรดินเรศวร ปี 2515 และปี 2522 วิชาที่สุดยอดของท่านอีกอย่างหนึ่งคือ การลงกระหม่อมด้วยน้ำมันจันหอม ใครได้ลงครบ3ครั้ง รับรองได้ว่าไม่มีตายโหง ไม่มีอดอยาก และเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป วัตถุมงคลของท่านต่างเป็นที่ต้องการและเสาะแสวงหาอย่างมาก พุทธคุณไม่เป็นรองใคร ใช้ได้ครอบจักรวาล เด่นทั้งด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ลาภผลพูนทวี แคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพันชาตรี ท่านมรณภาพในปี 2526 สิริอายุ 96 ปี พรรษา 65 ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ และถ้าใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook พระเครื่องคุณเบญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ